มีการ โยงสายสิญจน์นะครับจาก จุดเกิดเหตุนะครับมาที่ บริเวณตรงจุดที่ พระคุณเจ้านะครับ ทำการ สวด พุทธมนต์เย็นนะครับ เพื่อเป็นการอุทิศ ใหญ่มีน้ำไหมครับ
เจวตันอุปาทานาเจตนังเจสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยะสัจจโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโกวิริย
จากนั้นนะพระสงฆ์ก็จะทำการ แผ่เมตตาจิตนะครับไปให้ อุทิศไปให้กับ ทุก ทุกคนนะครับ
ไปตรงนี้ ขอเก้าดอกขอเก้าดอก เอเตโสเมระหังอาโลเกนะอุปาจิมาตุโลกปุมาราชาเตจาภาเกเตสุเมระกันโตอาโลกเยนะสุเขนะจังอายักขัสมินาคะจามหาราชานิสาภาเกเตสุเมระกันโตอาโลกเยนะสุเขนะจังอุตตรัสมิกุเวโลจะมหาราชานิสาภาเกเตสุเมระกันโตอาโลเยนะสุเขนะจัง เทวตานุภาเมสัมปันนังสุจตุโอมนะโมพุทธรัตนัง สรณังคัจฉามิโอมนะโม ธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิทุติมิปิตาภาเกจัตตาโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมาโนจะสยติทังทิโตจะสุรโคจะเทวเตโตจะเทวมุตโกจะเอเตจัตตาโลเทวาหาเทวาพุทธปัสสนา ธรรมะปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธารวตาธรรมะคารวตาสังฆคารวตาอิตินามาคะตวาอาคัจฉันโตปริพุทธสุโยจะยะโตจะเทวเตโตจะอิมุตโตจะยะตังวาทิตังวาตุตังวานะโตตังวา น้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุขออัญเชิญเสด็จลีลาศลงมารับเครื่องสักการะบูชาที่ท่าน ได้น้อมนำมาสักการะบูชาในวันนี้เพื่อเป็นความเชื่อความสวัสดีเพื่อเป็นการขอขมาอภั ขอพรแก่เทพยดาทุกท่านได้มีส่วนมาร่วมกันปฏิบัติงานอยู่ในสถานที่นี้ขอให้ปราศจากอุปสรรคอันตรายภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงจงประสาทประสิทธิตลอดกาลเป็นนิจ อายันตุภูมิเทวานังนะมามิข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอยอกรชุลีโดยยินดีเคารพคำนับนบเทพบดีเจ้ากรุงพาลีผู้เรืองเดชภูมิเทเวศสิทธิการสมญาโดยทุกคนและชัยมงคลนะลุได้ สิทธิธรรมการในคือไทยมองสนองสนับสนุน สิทธิได้สันตันเวลาสิทธิการยักษ์ถาคโตและทำไมไม่ได้ของคนที่ผ่านที่ลาโภจักรนัง ว่าที่ใดใดใดจงหลั่งไหลหล่อล้นดัง ที่ทาง รู้เป็น นาสัพพะ นี้พระ ขอสัพพะ ให้สุข